รับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพลาซ่ากันอีกแล้วเนี่ยผมสำหรับวันนี้เราอยู่ที่งานอะไรครับอุ๊ย MotoGP สายซิ่งอย่าง FC Motoplaza เนี่ยก็น่าจะติดตามกันอยู่แล้วนะครับถ้ามาถ่าย MotoGP แบบอุ้ยข้างสนามไกลๆ มันไม่ใช่ผมไง วันนี้เราได้ซุปเปอร์เกียรติรับเชิญจากทางทีม Gresini นะครับ ให้เรามาดูงานนี้แบบ Exclusive มากๆ oh my god เราได้บัตร VIP อะครับ เราจะได้เห็นทุกอิริยาบถของนักแข่งว่าเขาทำอะไรหลัง pit ทีมงานทุกอย่างสำหรับ Gresini เนี่ยสามารถเข้าไปได้แค่ 3 คนเท่านั้นนะ แต่ว่าขออุบไว้ก่อนแล้วกันแน่นอนว่าคนที่เข้าไปเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน ผมจะไปเชียร์ใครเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah. Get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get
อันนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่นะทุกคนก็จะเป็น influ แต่ไม่ใช่เป็น influ ไทยนะณตอนนี้นะเราได้เป็นแค่ช่องเดียวนะในที่เข้ามาตรงนี้นะทุกคนเห็นข้างหลังเราไหมผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ ผู้ติดตามมาทุกคน 20 กว่าล้านทุกคนนะผมเชื่อได้เลยว่าทีม Gresini ปีนี้เนี่ยต้องมีคนไทยเนี่ยอยู่ในทีมแน่นอนเลยเพราะอะไรรู้ไหมตามมาดูนี่ บอกเลยว่าสัญลักษณ์ความเป็นไทยอยู่ทุกที่จริงๆเพราะที่นี่คือประเทศไทยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน garage ที่เขาเอารถจริงๆของนักแข่งเนี่ยเข้ามา service ตรงนี้เลย ที่เห็นด้านหลังของเรานะทุกคนคือ Ducati นะ GP24 นะทุกคนราคา 114 ล้าน อันนี้คือรถของเฟอร์มินนะครับ แล้วก็ของ alex marquez ที่ใช้แข่งจริงๆ ในการแข่งขันครั้งนี้นะทุกคนสังเกตหลัง pit นะทุกคนเขาก็จะมีทีมงานต่างๆ ที่คอยดูมอนิเตอร์หน้าจอ แล้วก็มีข้อมูลอัปเดตตลอดเวลาเลยนะ นี่ทุกคนเห็นไหมตรงนั้น ทุกคนจะงงว่าเฮ้ยเขาคุมยางทำไม เวลารถแข่งเขาแข่งเนี่ยอุณหภูมิยางอุณหภูมิถนนต้องแบบสัมพันธ์กันนะทุกคน อุณหภูมิไม่ถึงเนี่ยมันจะทำให้เนื้อยางเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็ง ดังนั้นที่เรากำลังเห็นเขาทำอยู่เนี่ย อันนี้คือการ warm ยางแบบไฟฟ้าเหมือนการอบยางให้ยางมันนิ่มขึ้นนั่นเอง มันเห็นทุกอย่างทุกการทำงานที่เราเคยดูจากทีวี เคยดูจาก YouTube แต่เราไม่เคยเห็นมุมมองข้างหลังว่าเขาทำงานกันยังไง แล้วมันแบบจริงจังกันแค่ไหน เพราะอย่าลืมว่าอันนี้เป็นการแข่งกลางปี คือการแข่งรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะทุกคน อันนี้คือที่สุดจริงๆ ประสบการณ์นี้ผมหาไม่ได้แล้ว อันนี้ต้องขอบคุณจริงกับทาง Gresini มากๆเลยครับ ตอนนี้เราก็ลองออกไปดูนะ อย่างที่บอกว่าเนี่ยทุกคนเห็นนะที่เขาเดินกันอยู่เนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของทีมในแต่ละทีม หรือไม่ก็จะเป็น influ เป็นดาราของต่างประเทศที่เขามาถ่ายงานนี้นะทุกคนเขาให้ไปได้ทีละ2คน มาแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูรถอเล็กกันดีกว่านะครับ นี่อันนี้คือรถที่ใช้แข่งจริงๆเลยนะทุกคน โอ้โหอันนี้เบอร์ 73 นะครับของ alex marquez นะครับทุกคนรถของ Ducati นะครับเรียกง่ายๆชื่อรุ่นสั้นๆคือ GP24 นะตัวนี้ราคา 3 ล้านยูโรนะตีเป็นเงินไทยประมาณ 114 ล้านบาท คือ 3 ล้านยูโรนี่มันระดับแบบ Bugatti พวกอะไรแล้วนะ แล้วทุกจุดนี่คือ aerodynamic มากๆเลยนะ ซึ่งมันเพิ่มแรงกดได้มหาศาลเลย อันนี้คือ exclusive จริงๆ ดูดิคนข้างนอกอยากเข้ามาแบบผมวะเนี่ย ข้างนอกก็จะเป็นสื่อนะทุกคนแล้วก็เป็นบุคคลแบบว่าที่สามารถเข้ามาได้ประมาณนี้ แต่ว่าเราอยู่ในคอกบัตร grand แพงสุดจะอยู่ตรงนี้ นี่นักแข่งเดินผ่านเราเมื่อกี้เลย โอ้โหสุดจริงๆพี่ระวังรถ เท่มาก นี่ทุกคนอเล็กนั่งทำสมาธิอยู่ตรงนี้เลยนะ คือเราใกล้มาก ตอนนี้เราอยู่ที่ pit wall นะครับติดขอบสนามเลยนะบอกเลยว่าโคตรตื่นเต้น รถแข่งอยู่ข้างหลังเลยนี่ เราอยู่ตรงข้ามสุดเลย ตรงนี้คือที่นักแข่งจะเข้ามาทำการ service ส่วน pit wall ตรงนี้เขาจะมีหน้าที่การชูป้ายต่างๆ มันจะเป็นการส่งสัญญาณให้นักแข่งบอกรอบบอกการ service อะไรต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้เลยนี่กำลังไปลงสนามแล้ว เข้าใจคำว่าติดขอบสนาม โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ขอบสนาม MotoGP แล้วนะครับบอกเลย อันนี้คือเขาเรียกว่า service road นะทุกคนเป็นการขับข้างสนามไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะ เราสามารถเห็นสนามได้ตลอดเวลาทุกมุมทุกองศาเลยสังเกตได้ทุกโค้งเลยเนาะที่แบบว่าความเร็วสูงแล้วต้องหักโค้งเนี่ยก็จะมีทีม Security อันนี้เขาก็จะมีพี่ๆนั่งคอย standby อยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นทางนะฮะที่จะสามารถเข้าไปเวลามีเหตุการณ์อะไรได้อย่างทันท่วงที แล้วก็รวดเร็วที่สุดนะครับนี่สนามอยู่นี้คือโคตรใกล้อะบอกเลยดูดิ โอเคทุกคนตอนนี้นี่เห็นไหมนี่มี stand ตรงนี้นะฮะและที่สำคัญตอนนี้หันไปด้านขวา เห็นรถแข่งกำลัง warm กันอยู่นะฮะ และนี่นะทุกคนถ้าพูดถึงความพิเศษวันนี้ก็คงต้องพูดทั้งวันนะเห็นไหมอันนี้คือ grandstand บัตรแพงสุดนี่ครับ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ผมอยู่คนเดียวครับตอนนี้และหันไปด้านนี้ดู นี่คือสนามแล้วตรงนี้เป็นทางโค้งเขาจะกวาดกันอยู่ตรงนี้กวาดปุ๊บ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 เราสามารถดูได้เกือบ 360 องศา คือมันจะสุดไปไหนอะ ขนลุกอีกแล้วเฮ้ย ชาวว่าใกล้ขอบสนามแล้ว คนละ feel ก็อยู่บน grandstand เลยอะกลิ่นยางกลิ่นไอเสีย มันหอมขนาดนี้เลยเหรอ นี่ไงทุกคนอย่างที่ผมบอกนะที่เขาจะมีทีม security อยู่นะ เวลาเกิดเหตุอะไรเขาก็เข้าไปไวมาก เมื่อกี้ตากล้องยังไม่ทันเลยนะ เดี๋ยวเราจะได้ไป pit lane walk นะทุกคน คือ pit lane walk เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างตัว garage รถกับสนามเลยนะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจแล้วเราจะเจออะไรบ้างนะทุกคน ไป คือตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปตรง pit lane walk นะ เฮ้ย special guest อันนี้ขออนุญาตเสียงเบาหน่อยครับนักแข่งกำลังเตรียมตัวอยู่เฮ้ย
ไอ้น้องสวัสดี สวัสดีมากน้อง
หน้าคุ้นๆนะครับ เหมือนผมเคยเห็น
เฮ้ยผมเคยเห็นพี่ก่อน
คอนเทนต์คุณกับสาวๆ
พี่ก๊อฟเขาชอบมาก
นี่ผมได้ร่วมงานกับดาราเลยเหรอครับเนี่ย
มีไหมวันนี้มีพามาบุรีรัมย์ไหมน้องมีไหม
เอามาถ้ารู้ว่าพี่นิกกี้มาเนี่ยผมพามาเลย
มันเท่ว่ะ เท่เลย สุดยอดเท่มาก
ขนลุกเลยนะ
ขนลุก
ขนลุกเลยนะ
เอาขนลุกจริงเลยเห็นไหมล่ะ
ขนลุกกว่าตอน 500 บาทให้สาวๆขึ้นรถป่ะครับ
Nice to meet you.
Nice to meet you. My name's Golf.
Pizza
Pizza.
Company.
Pizza is like the Pizza.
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 Ah, pizza.
Pizza.
Ah, okay. Ah,
Yes.
okay. First time for you in MotoGP.
Yes.
You enjoying so far?
First one.
First
First เลย
ทาง Gresini เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้จะให้สิทธิ์พวกเราแค่หนึ่งคน ไปเจอกับอเล็ก
ครับ
พี่อยากไปว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เรามันไม่แฟร์เราต้องโอนอยออก
ได้
เลือกว่าใครจะได้ใครจะได้ไป
ทีเดียวเลยนะ
ทีเดียวนะ
ทีเดียว
เดี๋ยวผมออกดำเองอ่ะ
ได้มา
ออกดำจริงๆอ่ะ
น้อยออก
ดำจริงด้วย
ขออนุญาตมาแทนนะเป็นตัวแทนของพี่นิกกี้กับพี่กอล์ฟนะครับนี่ alex marquez อยู่นี่นะครับ special สุดๆยืนใกล้ขนาดนี้ โอเคทุกคนตอนนี้ลายเซ็นได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหเซ็นกับมือใกล้ๆนะครับ
สวัสดีครับ fan from Thailand welcome to BK8 Gresini Racing MotoGP.
เอา photo ก่อน photo โอเค โอเค see you grid walk นะครับ เราเข้ามาทางด้านหลังนะครับ ดูนะครับ
อันนี้คือรอบแข่งจริงเลย
แข่งจริง
คันสีดำข้างหลังเป็นไงครับพี่นิกกี้
โอ้โห คันสีดำเนี่ยน่าขับมากๆนะครับ อะไรเนี่ยนั่นผู้หญิง
ไม่ได้
ป้า
นั่นคน
แล้วคันสีขาวอันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
คันสีไหนวะ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย เราจะเข้าไปตรงนู้นเลยที่เขาเดิน
ในสนามเลย
ได้ไปตอนปล่อยตัวเลยนะเนี่ย
โอ้ my god
เราได้เห็นจังหวะก่อนที่เขาจะออกตัวอยากเห็นแบบนักแข่งระดับโลกเขาแบบทำสมาธิแบบไหนกัน
แสดงว่าวันนี้มาร์คกับอเล็กก็จะปล่อยตัวพร้อมๆกันข้างๆกัน 1 2
ใช่
มาแล้วครับ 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 เดี๋ยวจะมาตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะมาแล้ว อเล็กมาเควสมาแล้วนี่ครับอเล็ก
แล้วนะครับนี่ป่ะ นี่สีน้ำเงินนี่สีน้ำเงิน
มาแล้วมาแล้วอเล็กมาแล้ว
แล้ว
ครับ marquez มาแล้ว
มอเตอร์ไซค์ที่อเล็กขับอยู่ตอนนี้นะครับเป็น Ducati เรียกง่ายคือ
อ่า ครับ
GP 24คันนี้แรงม้าอยู่ประมาณ 250 ม้า แต่ว่าน้ำหนักรถเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 150 โล
เออ
อ๋อ
ซึ่งมันถ้าเทียบเขาเรียกว่าแรงม้าต่อน้ำหนักอ่ะ
แทบห่อ ครับ
มันแรงม้ามันเยอะมากถ้าเทียบกับรถปกติ
มากกว่า ความเร็วสูงสุดคันนี้ที่บิดได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่เนาะ
ความเร็วสูงสุดเนี่ยเขาบอกทำได้มากกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไอ้ข้างหลังเนี้ยมันเป็นการกระแทกใช่ไหมที่มันนูนๆขึ้นมา มันดูเหมือนมันแบบถ้าแบบกระแทกล้มแล้วมันจะมีแอร์แบ็กออกมาได้
จริงๆมันคือเขาเรียกว่าการ์ดหลังเรียก
กันหลัง
ครับ
ง่ายคือการ์ดหลังไม่
อ่า
คือหลังเรามันอยู่อย่างนี้
ครับ
อ่า
ถ้าไม่มีการ์ดมันอาจจะแบบ
โลนถึง
เวลาล้มผิดท่าอะไรเงี้ยคืออันนี้มันจะป้องกันให้ save หลังของนักแข่งใช่
save หลังเรา แล้วเมื่อกี้พูดเรื่องแรงจีอะไรนะว่าเวลาแบบความ
เวลาเข้าแบบนักแข่งเบรกด้วยความเร็วแบบประมาณ300เนี่ยแรง G มันจะอยู่ประมาณ3แรง
ครับ อ่า
G 3เลข3เลย
ครับ อ่า
คือมันเทียบกับแบบยิ่งกว่ารถสปอร์ตอีกอะ
ได้ข่าวมาว่าใครเพิ่งถอนตัวนะครับ
ฮอเก้มาตินครับเพราะว่าล่าสุดน่าจะตอนซ้อมนะผมจะไม่ผิดเกิดอุบัติเหตุก่อนแข่งจริง
แม็กกระดูกหัก
ใช่กระดูกหัก
อ๋อเพราะปีที่แล้วฮอกเก้เขาได้ที่หนึ่งนะ
ใช่ครับ
Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what
โคตรมันโคตรมันโคตรมัน ตอนนี้เรากำลังเขาเรียกว่าดูในห้องของเขาเลยของ Gresini Racing
ดูแบบสุดๆเลย
ดูจอที่เขาถ่ายฮอตสดขึ้นมานะตอนนี้
โอ้
แซงแล้ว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 ครับ
มาละ
โอ้ชอบมุมกล้องนี้มันเจ๋งเนาะมันแบบมันติดกล้องทุกอันข้างหลัง
แม่งเท่อะพี่
ติดหมดเลย
มอไซค์ใช่ปะพอเข้าโค้งแล้วเขาจะแบบ เอาขาออกมาอย่างเงี้ย
มันคือหลักๆเลยคือ balance ขาจะเอาขามาก่อนใช่ไหม
ไม่สงสัยว่าถ้าเขามาใกล้กันมากอย่างเงี้ยใกล้กันมากแล้วมันจังหวะที่โค้งแล้วเขาเอาขามาอย่างเงี้ย
เกี่ยวกันนะ ฟาวป่ะฟาวป่ะ
โดนรถอีกคันนึงปิ้วเลยนะ
ผมว่า น่าจะเบา
ฟาวใช่ไหม
ใช่ตอนออกจากโค้งรถมันจะเตี้ยนะเห็นไหมรถมันจะเตี้ยลง ดูนะนั่นน่ะ
มันจะชิดมันจะชิดมันจะ
นั่นเห็นไหม
ก่อนจะออกจากโค้งใช่ป่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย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 
เมื่อกี้บิดก่อนเข้าโค้ง330เลยทุกคน
น้องจาก330อะเบรกแป๊บเดียวเหลือ100เดียวเลยเหรอ เฮียโดนแซง
3 รอบสุดท้าย
โดนแซง3 รอบสุดท้าย มันปล่อยพี่มันปะเนี่ย
โดนแซงพี่
ใครแซงแล้ว
ใหญ่ไปนะ
มันแบบอย่างเงี้ยวึบแล้วก็แบบเข้า
เขาฉีกเพื่อที่จะยอมแซงอะ
เอาเหรอ
ฉีกเพื่อที่แบบอยากแซงให้ได้
คือถ้าเกิดไม่แซงก็ล้มไปเลยอะไรอย่างนี้เลยฮะ
ใช่คือถ้า
เฮ้ยชูมือป่ะ ชูมือป่ะชูมือด้วยชูมือด้วยเออ ชูมือโอเค สองโอเค ที่สองที่สองโอเค
ที่สองก็โอเคนะที่สองโอเค
สุดยอดสุดยอดที่สอง
อันนี้คือใกล้จริงนะทุกคนอันนี้คือโพเดียมที่เขาจะขึ้นรับรางวัลนะครับ
ใช่
มาแล้ว
ของเราแล้ว โดนเราวะเนี่ย
ระวังคอนะพี่ อยากกินอ่ะไอ้เหี้ยกิ่งมา
โอ้โหได้แดกแชมเปญด้วยกู เป็นไงรสชาติ
แชมเปญเขาอร่อยนะน่าจะแพง
โอ้โห เราสามคนนะครับได้กินแชมเปญจากแชมป์ MotoGP ด้วยนะครับเมื่อกี้
เมื่อกี้หันไปนิกกี้ทำหน้าอย่างงี้นะ
รอรับเหมือนไลออนนะพี่ อ่ะ โอ้โหโคตรมัน
มันมาก
ตอนนี้น่าเสียดายนะที่เขาได้อันดับ2แต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาเต็มที่แล้วแล้วเขาก็ดูไม่เสียใจเลยนะ
ครับ เพราะว่าเขาเป็นพี่น้องไง
ใช่พี่ชายกับเขาทำอย่างนี้ขับรถมาทำอย่างนี้
ใช่
แท็กกันแท็กกันนะ
แล้วประเด็นคือเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อนด้วย คือวันนี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้เจอพี่นิกกี้กับพี่กอล์ฟด้วยก็บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ที่สำคัญพอได้รู้ราคารถได้เห็นเครื่องมือช่างเวลาเขา
ครับ โห
service หลังแบบว่าเข้า
ครับ
pit อะไรเงี้ย ไม่มีที่ไหนแบบให้เห็นแบบนี้จริงๆ
และที่สำคัญคือแจกลายเซ็นด้วยใช่ไหมน้องวันนี้
พี่ไปขออะไรเซ็น
แจกป่ะนี่แจกป่ะ
ไม่แจกครับ
อ๋อเก็บไว้เองนึกว่าแจกนึกว่าแจกปีหน้า
ไม่แจกครับ ปีหน้าว่าไงพี่ปีหน้ามาอีกเพราะว่า
ขอมาอีก นิกกี้มาอีก
โอเคลูกค้าอันนี้ดิวกันแล้วนะครับดิวตรงเลย
วันนี้ดีใจนะครับที่ได้เจอพี่ต้าพี่ก๊อฟด้วยนะพี่นะขอบคุณ Gresini นะครับผม
ครับ ผมขอบคุณมากครับมากครับ
นะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย